สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมผู้ไอซ์แลนด์แอนิเมชันนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการ Otaku Studio เทป Anime Review ใน part ที่ 16 กันนั่นเองนะครับผมมีคนถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยอัพคลิปเลย ที่จริงผมอัพได้นะครับ แต่ว่าไฟดับคอมเสียพัดลมพังหน้าจอแตกฮาร์ดดิสก์มีปัญหา CPU ไหม้เมาส์สายขาดคีย์บอร์ดปุ่มหลุด เกียร์เสียไฟหน้าขาดยางแตกเบรกสะบัดคลัตช์เสีย เฟื่องไม่ฉุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างแหก แหนบตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จ สตาร์ทพัง แฮนด์พัง น้ำมันหมด เสื้อเหลืองก่อม็อบ ทักษิณไม่อยู่เณรคำไปต่างประเทศ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่สามารถอัพคลิปได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามใช้ความสามารถที่มีนะครับ ที่ได้อัพเลเวลจากสมัยเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ ที่ผมยังเป็น ไอ้โง่คนหนึ่งนะฮะ ก็ได้ อัพเลเวลจน ได้ มามีเลเวลเท่าขนาดนี้นะครับสำหรับการ์ตูนที่ผมจะมารีวิวใน part ที่ 16 ในเดือน ที่ ผ่านมานะฮะในเดือนที่แล้วก็คือเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะไม่ใช่เดือนมีนาคมนะครับ จะพูดไปทำไม เนื่องด้วยเดือนที่แล้วนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าผมไปเดินแถวบ้านนอกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีนาคมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องมาอยู่ ในบ้านอย่างเดียวนะฮะเกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยวนะครับ ในเดือน เมษายนนะฮะ เมษายน ใช่นะครับ ในเดือนเมษายนนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Kanojo ga Flag wo Oraretara มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสำหรับเนื้อเรื่อง ของการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็จะพูดให้ฟังอีกทีนะฮะ การ์ตูนนี้ก็จะเป็นแนวแบบ comedy Romance นะฮะ แล้วก็จะเป็น Harem เกี่ยวกับโรงเรียน เป็นเนื้อเรื่อง Harem ด้วยนะฮะ เกี่ยวกับในโรงเรียนนะฮะ ก็จะเริ่มฉายในวันที่ 6 เมษายน 2014 นะฮะ เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือฉายเดือนหน้านั่นเองนะครับผม สำหรับเนื้อเรื่องย่อก็คือโชตะ นักเรียนหนุ่มที่มองเห็นอนาคต คนที่เกี่ยวข้องกับเขา เป็นรูปธงบนศีรษะที่บ่งบอกถึงอนาคตไม่ว่าจะเป็นความตายความรักหรือความขัดแย้งและอื่นๆ เขาสามารถ เปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ เขาเพิ่งได้ย้ายมาที่โรงเรียนใหญ่ ที่ฮาตากายะนะฮะ เขามีปัญหาเรื่องที่พัก ที่ถูกส่งมาที่หอพักซ่อมซ่อนะฮะทำให้การสร้างขึ้นใหม่ต้องหาคนมาอยู่เพิ่มเพื่อไม่ให้หอพักนั้นปิดตัวลงแต่กลับมี แต่นักเรียนหญิงที่มาอยู่ร่วมด้วยกับเขาก็คือเขาเป็นผู้ชายคนเดียวก็ไม่แปลกที่จะเป็น Harem นะฮะอาจจะเป็น Infinite Stratos ภาค 2 หรือเปล่า มันเกี่ยวไหมเนี่ย ตัวละครหลักของเรานะครับแน่นอนว่าการ์ตูนทุกเรื่องมีพระเอกนะฮะ แน่นอนครับเขาคือพระเอกครับ ฮาทาเตะโชตะนะฮะพากย์โดย คิโด ซาดาโอะถุยไม่ใช่นะฮะพากย์โดยโอซากะเรียวตะนะฮะ ที่เคยพากย์เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคิโดในเรื่องโอเลชูระนะฮะแล้วก็เคยพากย์เป็นซาดาโอะในเรื่องฮาตาราคุมาโอซามะแล้วก็เคยพากย์เป็นอาคิโตะในโอนิไอนะฮะโอ้คนนี้ก็เคยพากย์เป็นพระเอกมาหลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้นะฮะเป็นเด็กหนุ่มที่รอดชีวิตจากการจมเรือใน รอดจากการจมเรือพรีเมียม อันเบเรียลนะฮะและมีความสามารถในการมองเห็นธงบนศีรษะคนอื่นที่ทำให้เห็นอนาคต เรียกง่ายๆก็คือเป็น คนที่มองเห็นอนาคตคนอื่นนะฮะไม่ใช่คุณเจนคุณริวนะฮะเพราะว่า ไม่ได้เห็นผีนะครับเป็นเห็นอนาคตนะขึ้น ก็ เขาเพิ่งย้ายมาในโรงเรียนนี้นั่นเองครับผม คุณคนนี้นะฮะนานามิไนท์เบรดฟิลนะฮะ พากย์โดยคิโดอิบุกิ เคยพากย์เป็นอาคิโกะในเรื่องโอนิไอและเคยพากย์เป็นยูเมะในเรื่องปูป้านะฮะปูป้านะ อาคิโกะกับอาคิโตะ รู้สึกว่าอาคิโกะนี่จะเป็นน้องสาวนะไม่ใช่น้องสาวนี่นะ นักเรียนหญิงที่ได้รับความช่วยเหลือจากโชตะโดยบังเอิญและสงสัยความสามารถของเขาจนโชตะสารภาพความสามารถของเขาให้ฟัง ไม่ต้องการให้ใครเรียกเธอว่าเจ้าหญิงนิสัยปากอย่างใจยางนะครับ ก็คือซึนดาเระนั่นเองนะฮะ เมื่อได้พบกับ อาคาเนะทำให้โชตะทราบว่าเธอเป็นเจ้าหญิงลำดับที่ 13 ของราชวงศ์เบรดฟิลด์ประเทศเล็กๆในยุโรปนั่นเองนะครับผม ตัวละครต่อมานั่นก็คือมาโฮกะซาวะ อาคาเนะนั่นเองนะครับพากย์โดย พากย์โดย คาโยโนะไอนั่นเองนะฮะ คายาโนะ คายาโนะไอ เคยพากย์เป็นจิซากิในเรื่องนาจิโนะอาสุคาระ แล้วก็เคยพากย์เป็นอิโนริในเรื่อง Guilty Crown ด้วยนะครับผม คุณหนูแสนซื่อ หลานสาวของตระกูลใหญ่ที่อยากใช้ชีวิตด้วยตัวเองให้ความสนใจกับนักเรียนใหม่แบบโชตะมากนะฮะผม โชกันจิคิคุโนะนะฮะ พากย์โดยอาซุมิ คานะ เคยพากย์เป็นเนรุโกะในเรื่องไฮโยเรเนียวรุโกะซัน เพื่อนวัยเด็กของโชตะที่ทำตัวเหมือนพี่สาวเขา ดูแลเขาเสมอๆ และโชตะเรียกเขาว่าโอคิคุนั่นเองนะจ๊ะ ตัวละครต่อมาก็คือโทโซคุยามะเมกุมิ ไม่ใช่นะฮะ เมกุมุนะฮะ ไม่ใช่เมกุมิ พากย์โดยฮานาซาวะคานะ เคยพากย์เป็นชาลอตใน Infinite Stardust นะฮะ ผมก็ชอบมากเลยนะตัวละครชาลอต โอ้ไม่เกี่ยวนะ หนุ่มหน้าหวานที่ถึงแต่งชุดนักเรียนชาย แต่ก็ถูกทักเป็นผู้หญิงตลอด เนื่องจากโชตะมองเขาเป็นผู้ชายคนแรกนะฮะ จึงรู้สึกว่าโชตะนั้นเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะ เขาเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ให้ผู้หญิงมาพากย์นะฮะ ตัวละครต่อมาคือเออิยูซากิริน พากย์โดยฮิคาสะโยโกะ เคยพากย์เป็นริอัสใน High School DxD สาวจากชมรมยิงธนูซึ่งทราบในภายหลังว่าโชตะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ยังเข้าใจผิดบางอย่าง หลังจากได้พบกันอีกครั้งเมื่อโชตะเพิกเฉย เธอจึงปรากฏธงยันเดเระขึ้น ยันเดเระ ฮะ ยันเลยเหรอครับ ยันเดเระนี่มีความหมายแบบนั้นหรือเปล่าฮะ ตัวละครต่อมาคือนินจาบายาชิรุริ พากย์โดยสุวะอายากะนะฮะ เคยพากย์เป็นมิกิในเรื่องโยวามุชัยเพดอโออ่านไม่ออกเลย ช่างเขานะฮะ แอนดรอยสาวที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้การลงทุนของตระกูล มาโฮกะซาวะ เป็นออย ถูกส่งมาจาก ประธานนักเรียนให้ช่วยเหลือพวกโชตะในช่วงแข่งกีฬา ชอบพูดลงท้ายด้วย ชอบพูดลงท้ายและให้เลือกระหว่าง yes กับ no นั่นเองนะครับผม Android เหรอเนี่ย คินยูอินเซริกะ <coughs> พากย์โดย ยูคิ อาโออิ อาโออิ ยูคิอาโออินะฮะ เคยพากย์เป็นมาโดกะในเรื่องมาโดกะมาจิค่านะฮะ รู้สึกว่าจะหัวขาดหรือเปล่าในเรื่องนั้น ไอดอลสาวปรากฏตัวในนิยายเล่ม 6 แต่โผล่มาทางทีวีอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะจ๊ะ ไดเมียวซามูไรเมย์ พากย์โดย ทันจิ ทันเจ ทันเกะ สกาคุระ เคยพากย์เป็น ซากุระในเรื่อง การ์ดแคปเตอร์ซากุระนะฮะ สาว จากต่างโลกที่มาเพราะพลังของโชตะที่เชื่อมกับโลกของเธอ โอ้โห นี่การ์ตูนรวมเรื่องอะไรมากมายตัวละครเยอะขนาดนี้เนี่ย ไดชิเคียวกาวะคุรุมินะฮะ พากย์โดยคุโนะมิสกะนะฮะ ไม่ใช่มิสกะนะ มิสกะมิโคโตะนี่ไม่ใช่นะครับ มิสกินะฮะ เคยพากย์เป็นเคสในเรื่องเซไกเซฟุกุ แล้วมิสกะนี่มันใครวะ มิสกะมิโคโตะนี่ใครวะ อ๋อ มันมิสกะมิโคโตะมันเลเวลไฟเนี่ย แล้วในเรื่องไททันนางเอกชื่ออะไรวะ มิสกะเปล่าวะ ไม่จำไม่ได้ โอ้ มางงอะไรกับเรื่องพวกนี้ นักเรียนมัธยมต้นที่ได้พบพวกโชตะรู้สึกผิดต่อครอบครัวของเธอ มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางเรือของพระเอกนั่นเองนะจ๊ะ คิดว่าเป็นไททานิกหรือไงเนี่ย เรื่องนี้มันยำหลายเรื่องเหลือเกินนะ ฮาฮัวเบอร์เซอร์เกอร์นะฮะ โอ้โห เคยอยู่ใน เกม Killing Floor นะ ไม่ใช่นะครับ ฮาคัวเบอร์เซอร์เกอร์เบดฟิลโอ้คนนี้มันเป็นฝรั่งเลยเนี่ย พากย์โดยคาคุมะไอ เคยพากย์เป็นฮิคาริในเรื่องแคมปิโอเน่ น้องสาวนานามิเจ้าหญิงลำดับที่ 14 ของราชวงศ์ ปรากฏตัวในนิยายเล่มที่ 4 นั่นเองนะจ๊ะ ตัวละครต่อมาคือริวคิชิบาระซึกุซึมุกุซึมุกิ นี่ก็เพิ่งจะครึ่งหนึ่งของตัวละครทั้งหมดนะเนี่ย พากย์โดย โทโยซากิอาคิ เคยพากย์เป็นยูอิในเรื่องเคออนนะฮะ หน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะเอาคนจากเคออนมาพากย์อยู่แล้วล่ะ นักเรียนชั้นปีที่ 1 ห้อง F ภายนอกเหมือนเด็กผู้หญิงน่ารักธรรมดานะ แต่ว่าเธออยู่มาก่อนโรงเรียนแห่งนี้จะสร้างเสียอีก เอาง่ายๆคือแก่นั่นเองนะฮะ มีความรู้เรื่องต่างๆเป็นอย่างดีและเป็นที่นับถือในโรงเรียนที่ถูกเรียกว่าท่านย่านะ ไม่น่าใช่ย่านะครับ หน้าตาแบบนี้ เซเทโคจิมิโมริ <coughs> พากย์โดย ทามูระยูคาริ เคยพากย์เป็น นาโนฮะในเรื่องมาโฮโชโจเรริคอลนาโนฮัน นั่นแหละ ประธานนักเรียนหญิงและรักษาตำแหน่งผอ.เพราะเป็นหลานสาวของผู้อำนวยการ เป็นผู้ที่ส่งพระเอกมาที่หอพัก ร้างโดยบังเอิญทำให้ต้องสร้างหอพักใหม่ขึ้นมา ถึงจะค่อนข้างตรงไปตรงมาแต่ก็บางครั้ง ก็บ้าอำนาจของตัวเอง และหาเรื่องมาให้พวกโชตะอยู่เสมอ รู้สึกว่าที่พูดมานี่จะมีตัวละครชายแค่ตัวเดียวเองนะฮะเนี่ย มิยุกิ แมคเคนซี่ยังไม่หมดอีกนะตัวละครนะ พากย์โดย นันริยูคะ เคยพากย์เป็นลิสในบัตแลดนะครับ ใครเคยดูก็ นะฮะ จะจำเสียงเขาได้นะครับ อาจารย์ประจำชั้นสุดเซ็กซี่ของพวกโชตะนะที่มาร่วมหอพัก ในภายหลังและให้ความช่วยเหลือพวกเขาอยู่ตลอดมานั่นเองนะครับผม ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือซากุระซาคาระนะฮะ รู้สึกจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วครับผมดีใจมากเลยนะฮะ พากย์โดยฮิดากะ รินะนะฮะ เคยพากย์เป็นซิลิก้าในเรื่อง Sword Art Online นั่นเองนะครับผมเด็กสาวลึกลับที่โชตะเคยพบตั้งแต่ก่อนเกิดอุบัติเหตุทางเรือ เธอพูดเรื่องความลับ ของโลกให้เขาฟังอย่างมีปริศนาก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ย เป็นตัวละครปริศนาหรือไงเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ในเมื่อมีผู้ชายแค่คนเดียวนะฮะ ที่ผมพูดมานี่ยังไม่เห็นผู้ชายคนอื่นเลยนะครับ ผมขอยืนยันครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้คือ Harem เอาเป็นว่าสำหรับ Anime Review Part ที่ 16 ในเดือน เมษายนนะ ใช่เมษาเนี่ย เมษาครับฤดูแห่งความร้อนนะ แต่มันจะไม่ร้อนก็เพราะมีประเพณีสงกรานต์นะครับ ผมก็คง นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยคงไม่ออกไปไหนนะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับผม